สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับพบกับเราช่องพังอันดาแพรนพเก้านะครับ ผมหลังมาจากตัดหญ้านะครับ
ครับผม
นี่ก็แม่ควานนะครับ ผมจะเข้า
แม่ควานจะอาสานะครับวันนี้
ครับเก็บ หลักนะครับ ผมทำความสะอาดนะครับของน้องอันดานะครับ ผม
เอาดินล้วนให้ขึ้น
ครับแม่ควานจะทำสะอาดไหมเนาะครับ ผมมาติดตามรับชมกันได้นะครับ
เอาเกียร์กองกอง
ครับผม
ว่าแม่อันดา
แล้วก็รับผิดชอบคนละตัวเลยนะครับผม
แม่ควานรับผิดชอบอันดานะคะ
ครับ
แม่ควานรับผิดชอบน้องอันดานะครับ
นี่ครับผมน้องอันดาของเรานะครับ
วันนี้ถึงกับแม่ควานนะครับผม แม่ควานตื่นเช้ามาก็เอาข้าวให้กิน
ครับ ตื่นเช้ามาข้าวเหลือในหม้อน้องอันดาก็จะได้กินนะครับผม ก็เป็นเพื่อความคุ้นชินนะครับผมเพื่อความรักความผูกพันนะครับ ถ้าข้าวเราเหลือในก้นหม้อครับผม เราก็จะไม่ทิ้งนะครับผมจะให้น้องช้างของเรากินนะครับ น้องจะได้มีความผูกพันนะครับผม
ใจรักนะคะหนูถ้าไม่ใจรักทำไม่ได้นะคะ
ครับผมก็ใช้มือเก็บเลยนะครับผมไม่ควานนะครับ ครับผมส่วนนั้นก็เป็นคุณแม่คำเสนนะครับ นี่ครับผมน้องอันดาของเราครับ เมื่อก่อน พี่ควานกับแม่ควานก็ เลี้ยงด้วยกันนะครับผม
ช่วยกันทำนะคะ
ก็ช่วยกันเก็บขี้ช้างนะครับผมช่วยกันทำความสะอาดหลัก นี่พี่นพเก้าของเราครับหนุ่มหล่อลอยเชือกนะครับ เราก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ อยู่สุรินทร์ครับผมตั้งแต่เล็กเลยนะครับผม คุณพ่อก็ปลูกฝังให้ทำแบบนี้มาครับ ขอให้กับความรักแก่น้องช้างของเราอย่างเต็มที่นะครับผม
ก่อนไปโรงเรียนแต่ก่อนก็ต้องเก็บขี้ช้างก่อน
ครับก่อนไปโรงเรียนนะครับผมเราก็ต้องทำความสะอาดหลักนะครับผม พอกลับมาจากโรงเรียนครับผมถ้าเงินเหลือจาก ที่พ่อไม่ให้ครับผมเราก็จะซื้อกล้วยนะครับผมมาฝากน้องช้างเราที่อยู่หลังบ้านนะครับ ก็อยู่กันมาอย่างนี้ครับผมจนโตนะครับผม จนพี่นพเก้าน้องอันดาก็โตแล้วนะครับผม แต่ก่อนเราก็มีคนแม่คำเสนเพียงเชือกเดียวนะครับผมเมื่อก่อนนะครับ แต่พอเดี๋ยวนี้นะครับผม แม่คำเสนก็ได้สืบทอดมาครับผมมีลูกนะ กลัว
ไม่หอบแล้ว หอบแล้วนะ มาสวัสดีค่ะก่อน
ครับนี่ก็แม่ควานก็เริ่มทำจะสะอาดแล้วนะครับผม
รักแม่ด้วยรักแม่ด้วย
นี่ครับ ยาเนเปียนะครับผม ที่แม่ควานกับพี่ควานก็ได้ไปตัดมานะครับ
อันนาขอบคุณค่าก่อน
นะ
แม่ควานหอบแล้วอันนาขอบคุณค่าก่อนเร็ว
เนี่ยครับ แต่ก็จะทำคุณแม่คำเสนนะครับผมหลักคุณแม่คำเสนนะครับ อันนี้ครับผมนี่ครับผมถ้าคุณแม่คำเสนเห็นแม่ควานนะครับ ก็จะอ้าปากรอเลยนะครับผม นึกว่ามีอะไรมากินนะครับผมนึกว่ามีของกิน
เบนจะทางทุกโอ้ย แม่
นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นแม่ใหญ่ของเรานะครับผมเป็นคุณแม่คำเสนนะครับ คุณแม่ลูกสามนะครับผม พี่ควานลืมตามาก็เห็นคุณแม่คำแสนเลยนะครับผม ก็เป็นคุณแม่คำแสนนะครับ แม่ควานก็เข้าได้ทุกตัวครับผมยกเว้นพี่นพเก้านะครับ พี่นพเก้าของเรานี่ก็จะ ไม่ค่อยชอบผู้หญิงครับไม่ชอบผู้หญิงเลย
เบน
แต่ว่าผู้ชายด้วยกันนี่ไม่เป็นไรครับถ้าว่าครอบครัวเดียวกันนะครับผม พี่ควานก็จับกับพ่อควานเข้มนะครับผม
ยก เบนอยู่ทางทุก
ก็พ่อก็ดูแลได้นะครับผมเราก็ดูแลมาด้วยกันนะครับผม
เบนย กไปทางทุก
ครับเราก็ดูแลมาด้วยกันนะครับ นี่ครับผมน้องอันดาของเราแล้วก็พี่นพเก้าครับ ดูนะครับนอนยาจะชอบมากนะครับผมยาเนเปียนะครับผม โดยธรรมชาติจะไม่มีครับผมยาเนเปียนะครับ ส่วนมากจะเป็นยาลำธรรมดา
ปีนี้ขอคุณตำรวจด้วย
ยาเนเปียนี่ก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณตำรวจนะครับผม
ผู้ใหญ่
สภ.ห้วยใหญ่นะครับที่มี ความเมตตาครับผมให้เราไปตัดใน ไร่ของท่านนะครับผม ก็วัวของท่านก็กินไม่ทันนะครับผมท่านก็มีความเมตตานะครับ ให้ตัดไปแบ่งน้องช้างเรากินนะครับผม น้องช้างของเราก็ค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับผมกับหญ้าเนเปียเนี่ยครับ แม่เซนก็กินนะครับผม น้องดาวของเราก็ชอบมากเลยนะครับผมลำใหญ่ๆนะครับผมต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ครับผมพี่คอนก็ได้เอาหญ้าเนเปียลงจากรถนะครับผม นะครับ
กิจวันนี้เสร็จแล้วนะคะ
ครับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ยกค่ะ
นะครับผมยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมทุกท่านเลยนะครับ พี่ควานก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องพังอันดาพลายนพเก้าด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีนะครับ